พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อพุ่นน่ะ โอ้ยน้ำลายเหียเบิ่งได้ค่ะตำบักฮุงค่ะ ใส่อีกระปูดองพร้อมพุ่นน่ะ เบิ่งสัดๆเด้อค่ะเด้อมีนอกจากปูดองแล้วก็ยังมีปูนะคะ นี่ปูปูประเทศนอร์เวย์เลยค่ะเด้อเปลือกแข็งๆนะคะปูใหญ่ๆนั่นแต่บ่แม่นปูอลาสก้านะคะ ต่อมามันคืออะไร น้ำตกค่ะฝีมือน้องแก้วนะคะ หมูน้ำตก เออ มีฮอดน้ำขนมจีนด้วยเนาะนะขนมจีนก็มีบัดนี้ ข้าวปุ้นข้าวปุ้นข้าวปุ้นพี่น้อง พี่น้องมายามกันก็ต้องกินข้าวปุ้นนะคะเพิ่นน่ะ ผัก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  น้ำข้าวปุ้นอยู่ไสเนาะน้ำข้าวปุ้นเดี๋ยวนำไปเบิ่งพาสิพาไปเบิ่งน้ำข้าวปุ้นนะคะ
มันเออ
เออนะ ซอนตำบักหุ่งนี่แหละ น้ำลายเหียอยู่เนี่ย น้ำลายเหียอยู่เนี่ย สอนเบิ่งเด้อพุ่นน่ะอีกระปูนี่ล่ะ
มันอะไรว่าเต็มไปหมดเลย
นี่ถอยแล้วถอย
เออ
ไอ้นั่นมันเป็นรีโมทเหรอ
เออนี่มันเป็นรีโมทอันนี้เป็นแว่นตา อันนี้มันเป็น
นี่ไงค่ะ น้ำขนมจีนน้ำขนมจีนค่ะน้ำขนมจีน
เอ๊ะ
ว้าวตัวปัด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  น้ำข้าวปุ้นนะครับ น้ำข้าวปุ้น